ปากกระสวดคนก็เมาเอาแต่เสียวสิเฮ็ด กินนี่ละ นี่เพิ่นให้พิเศษเด้อครับตัวนี้ครับเนี่ย คันเจ้าไปซื้อเนี่ยโลละ100เนี่ยเขาบ่ให้ได้ซ้ำนี่เนี่ย อันนี้เพิ่นให้เองเนี่ย ผมเสียตัวนี้ละ เฮ็ดแบบใหม่ กินพวกเจ้ากินแบบ จ้อนน้อยๆ แต่ข่อยมาแบบโหดๆ เอานี่เฮ็ดจังซี่ ไหนวะตับ ห่อตับบัดทีนี้ อุ้ยหล่น เอ้ยผีเพิ่นอยากกินน้ำ ผีเจ้าที่เพิ่นอยากกินน้ำหล่นเลยครับตอนนึง นี่เลยเฮาห่อจั่งซี้เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านเฮานะครับมื้อนี้ขอก็เคยเว้าคลิปละทางบ้านเฮาสิเว้าอีสานมื้อนี้ ขับแท็กซี่มาจอดอยู่บ้านกินเหล้าเมาแต่มื้อวาน พู้นพ่อเมียอยู่หลังไมค์พู้นบ่ทันได้สน มื้อนี้บ่มีหยังสิเฮ็ดให้พี่น้องกินติ ได้แบบของแท้มามื้อนี้ ใส่อยู่เฮือนเลยนี่เพิ่งเข้าบ้านมาเนื้อตัวนี้ เมาเหล้าไปหาหมู่ เขาพาไปขางัว <laughs> เขาเอานี่มาให้ กับเนื้อตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็ น่องลายอันใหญ่อันหนึ่ง แต่ว่าไปเลี้ยงเหล้าเขาเบิด1,000ตัวนี้เขาให้มา150 บาทนะสุดๆนี่แต่ว่าผักนี่บ่ได้ซื้อเด้อครับเนี่ยผักนี่สิเอาอยู่สวนจังซี่ล่ะนี่เก็บบักแตงข้างหลังนี่สิปลูกบักถั่ว ผู้เฒ่านั่นเก็บไปลูกๆนี่มาบ้านกิน ผักหอมผักหยังนี่ปลูกเองในต้นนี่ผักชีหอมนี่ครับปลูกเองนะครับนี่ปลูกเองนี่อยู่สวนโพน บักถั่วข้างอยู่ทางซ้ายเด้อครับบักถั่วนี่ แตงบักแตงอยู่ทางหน้าทางซ้ายนี่นี่บักเขือนี่ปลาบักเขือทางซ้ายนี่กิน บ่มีหยังหลายเสียให้กินเมาๆมื้อนี้มาแบบโหดๆเพราะว่า เริ่มสิบ่ค่อยปานใดอยู่บ้าน การกินนี่สิเอาแบบโฟร์วิวเลยให้เบิ่ง พอโดนๆมาฮอดบ้านเฮาผมสิกินแบบนี้ มาสิครับ มาอย่าดัง นี่ ใส่บักลูกเต๋าไปเลย เสียนี่เอาออกไปบ่ค่อยกินบ่มักว่ะติดมันนี่ ปิ้งซะ นี่ ของแท้เลยบักสันเอิกนี่ แต่ก่อนอื่นพี่น้อง เห็นบ่นี่ สิว่าข่อยเด้ เสียงไว้เสียงไว้ ที่น้ำรองคอครับ แก้วเนี่ย เป็นบีเพียเด้อ นี่ โจมซะนอนข้างหลัง ผู้เฒ่าเฮ็ดสวนอยู่ครับย่างมาข้างหลัง บ่ว่าดอกว่าแต่มาบ้านมีเงินให้เราพ่อผู้เฒ่าบ้านเฮาอย่าไปคิดหยังหลาย เงินบ่มี มาเอาค่ารถกลับบ้านนั่นล่ะบ่ดี ผักชีลงมันจังหอมผมว่า สดจากซิมก่อน โอเคเลย เนี่ย บ่มีดอกคำว่าบ่ไล่แซ่บๆนี่แตกเลยครับ พระสวดถ่ายขึ้นบ่ พระสวดถ่าย ผักนี่ผมได้มาจากสวนพ่อกับแม่เด้อครับเห็นบ่ได้ซื้อเด้อ ผักแพรวเนี่ย ผักแพรวปลูกอยู่ห่าง บักแตงอยู่ทางขวา เนื้องัวเนี่ย ผมว่า กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันสิมีความรู้สึกว่า มันแซ่บกว่าเนื้องัวกรุงเทพนะครับ เพราะว่า เขาเลี้ยง มันเป็นงัวเขาเลี้ยงหญ้าตามธรรมชาติ ผมเลยมองว่า แบบเนี้ย มันแน่นไหม บักพอดีเลย เอาแบบลูกเต๋าเลย ผมว่าโอเคกว่า โอเค อันนี้เสียงพระเพิ่นสวดเด้อบ่ได้สวดตาผม เพิ่นเฮ็ดบุญบ้านเพิ่น ถือว่าโอเคปลูก สรุปแล้ว แต่หัวมากินอยู่นี่ครับ เหล่าลังหนึ่ง กับเนื้อโลนึง หมู่พวก FC เพิ่นอยู่ข้างบ้านแหละครับเพิ่นเอามาให้กิน กินนี่แล้ว นี่เพิ่นให้พิเศษได้ครับตัวนี้ครับเนี่ยคันจะไปซื้อเนี่ยโลละ100เนี่ยเขาบ่ให้ได้ซ้ำนี่เนี่ย อันนี้เพิ่นให้เองเนี่ย ผมเสียตัวนี้ละ เฮ้ยแบบไหม กินพวกเจ้ากินแบบ จ้อนน้อยๆ แต่ข่อยมาแบบโหด เอานี่เฮ็ดจังซี่ ใส่วะตับ ห่อตับบัดทีนี้ อุ้ยหล่น เฮ้ยผีเพิ่นอยากกินน้ำ ผีเจ้าที่เพิ่นอยากกินน้ำหล่นเลยครับตอนนึง นี่เลยเฮาห่อจังซี่เลยแวบ แวบ ฮ่า30 กีบห่อตับ แก้วข้นๆบีแท้ๆ โอเค ผมว่า มันเสือรสชาติ เผ็ดนิดนึง ออกหวานๆของผมนะครับเพราะผมใจดี เขาเอามาให้สองพวง พวงหนึ่งผมใส่แก้วแล้วเหลืออีกพวงหนึ่ง อันนี้ เขาแถมมาอีก เขาบอกถึงว่าของแซ่บตัวนี้คือน้องไล่เฮ็ดจิ้มจุ่มกินถือว่าโอเคน้องไล่เนี่ย ถือว่าแซ่บครับ เพิ่นว่าให้ เรื่องไป นี่มีอีก เรื่องข้างๆนี่ เพิ่น เอาใบกระเทียมมาให้ครับที่ ปลูกเองนี่ ใบกระเทียม ซ้ายขวาเป็นปลูกทั้งหน้านี่สิเป็นเฮือนนะครับ ทั้งซ้ายนี่พระสวด บ่ได้สวดให้ผมเด้อ เพิ่นสวดเฮ็ดบุญเพิ่น <laughs> เอาได้อีกวะนี่กว่านะ มันเหลืออยู่นั่นน่ะ ตัวลูกเต๋าเนี่ย การกินแบบนี้ผมว่าอร่อยกว่า มันกรุบกว่า ที่ว่าบ่ได้ถือผ้าบ่ได้คู่ไผเด้อ ลองใส่ใบกระเทียมมั้งเพิ่นอุตส่าห์มาให้ แดง เอาไป ผมว่า เริ่มจะเผ็ดแล้ว เจอปลาแพ้ว นัก นี่ตัวนี้บาดที่ มันเป็นเนื้อสันนอกนะครับเนื้อตัวนี้ ผมสิลองเนื้อตัวนี้บ้างนี่ มันคือตัวใหญ่เถอะวะ โอ้ยยังยำบ่แหลก เนื้อตัวนี้เนี่ย เป็น น้ำใจเพื่อนฝูงนะเขามาให้เขาให้เขาหัวผมอยู่ทำ YouTube ผมมาเลยมากินให้พี่น้อง กลับไปกรุงเทพก็สิบ่ได้เฮ็ดโตแบบนี้อีกแล้วไปกรุงเทพ ก็ต้องไปเว้าไทยเว้าอีสานให้หมู่ฟัง กินจังซี่บ่มี อันนี้มาบ้าน เผ็ดใบกระเทียม อันนี้เป็นเนื้อสันในครับ หัวให้ ผมว่า ผักซี่ผู้เฒ่าโอเค ปลูกเองตัวนี้น้องใจ นี่มันปลาเขือ ข้างหลังนี่กำลังสิปลูก ปักถั่วนะครับปลูกอีกรอบนึง ข้างหัวเป็นแม่ยืนเฝ้าอยู่จม ข้างหลังมันมีหยัง เจอลูกขี่เมามาบ้าน ผมว่า เริ่มจะข้อให้อีกแล้วครับ ต้องกินน้ำรองคอ หนาว ตายสอง หนึ่งบ้านโล่งแก้วอ่ะ โอ้โลกตอนไหนวะ นะครับเอาไข่ด้วยครับน้ำรองคอมันเผ็ดเผ็ดผักแพรวนั่นแหละ ผสมอร่อยครับว่าสันกินบ่ได้ ผมว่าผมติดใจตัวนี้ดีกว่าตัวนี้บ่กิน เอ้ของแท้พี่น้อง ปลาเคลิวห่อทอง ได้ละตับ เฮ็ดแบบนี้ผมว่ามันเจ๋งกว่า อันละบอกแล้วมาบ้านนะกินเหล้าได้ไหลไปเบิดมือ ใครอยู่เขาเอาเนื้อให้โลนึง ก็ได้มากินเหล้าอยู่บ้าน นี่อยู่บ้านครับแต่ข้างหลังเป็นสวนสวนบัวบ้าน ไผดอกของพ่อของผู้ เพิ่นให้ใส่ล่ะให้เฮ็ดทำมาค้าขาย มันสิออก หวาน หวานขมไหม หวานขม คือบอกว่า หวานอมขมกลืนกับอะไรผมใส่พวกแพ้วเข้าไปอีก แบบผมเผา แดง พระเจ้าสวนเลย กักตัวครับหมู่บ้าน มาบ้านเอาสมบัติเพิ่นก็มาเฮ็ดเนี่ย แต่ว่า คลิปต่อไปผมก็จะ เอาเวลาเจ้าของเนี่ย ไปขับแท็กซี่ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ผมจะบอกให้เว้าบรรยากาศทั้งบ้านผมมาอยู่จั่งซี้ บ้านอยู่ ท้ายซอยเลย ติดผีปราสาทเลย นี่ พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดสวนจังซี่ล่ะ นี่พากินตัวนี้นี่ซอยบางหันน่ะ อันนี้เพิ่น เนื้อสันนอกเนื้อสันนอกก็คือบ่คือเนื้อสันในเนื้อสันในคือเนื้อสันใหญ่นี่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค สิไปตีกินเขาให้100ก็ถือว่าโอเคนะครับส่ำนี้ กรุงเทพไปซื้อได้บ่บ่มีครับ อันนี้ใบกระเทียม แจ๋ว เป็นใจใช้ได้อันนี้ ผักชีไทยที่หอม ผู้ชอบปุ๋ยผม มากว่า นักเข้าไป ทั่ว ปุ๋ยสวนผมงานเข้าไป นี่ นักแบบ ผมว่า อัดเข้าไปแล้วมันเลยปุ๋ยอัด ข้างล่างเมืองบ่ได้ครับ กินผู้เดียวน้ำเปล่า เขาสิเห็น เมียธิดาพ่อกระจม สมเอ็มลอยเอา แต่หมู่บ้านมาแต่บ้าน ไปขางงขางัวน้ำเขางานอะไรเนี่ยมาก ตัวนี้ผมว่า ผมสิเอาไป เฮ็ดจิ้มจุ่มให้ผู้เฒ่ากินนะเพิ่นให้นะผมขอเขาเพิ่นก็ให้มาอีกว่าโอเคแล้วแน่ นี่ เนื้อก็มีแต่เนื้องามให้เพิ่นเอาให้ไหม ตัวนี้ผมว่าท่านได้เฮ็ดอีหยังเลยครับเนี่ย ตัวเนื้อตัวนี้เป็นเนื้อคล้ายๆว่าเป็นเนื้อติดมันนะเนี่ย ให้มาเนี่ย ก็ถือว่า FC ทั้งบ้าน มาอยู่ใหม่ร้อยเอ็ดเนี่ยเขาฮักแพงผมอยู่ เขาให้มากินขนาดนี้ อันนี้ผมว่า มาบ้านเจ้าของเลยมาเฮ็ดกิน ข้างหลังนี่ปลูก บักถั่วนะครับเปิดไดใส่ นั่นนี่ปลาบะเขือ ขวาบักแตง ข้างหน้าผักซี่ลาวกับพื้นบ้านผักหอมเปรย์ผักอีหยัง ผักแพรว นี่อ่ะ แต่เนื้อเนี่ย เพิ่งเข้าบ้านเมื่อเช้านี่ครับ ก็เลยมาอยากให้พี่น้องเบิ่งว่ามาบ้านเฮาเนี่ย อาชีพแท็กซี่ กลับมาอยู่บ้านเฮาเนี่ย มันเป็นแบบใด ผมถือว่าโอเคนะมาอยู่แบบนี้ ก็หลายเก็บคอ ไอ้บ่เบิด ไป โอ้ เอาได้ตบวะ ผมก็ว่า อิ่มแล้วไหม กินแต่ผลก็มาอีก ผมว่าคลิปนี้นี่เอาแบบบ่มีสาระให้เพื่อนฝูงเมือง FC เมืองผมว่ามันก็น่าสิพอส่ำนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ อาจสิเว้าบ่ดีหรือว่าบ่ม่วน หรือว่าภาคอีสาน FC ทั้งภาคเหนือภาคกลางออกใต้ก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ